วันนี้ผมมารดน้ำกล้วยหอมทองนะครับ ปลูกไว้ อ่า ยี่สิบต้น อายุประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ ฝนมันไม่ตกประมาณอาทิตย์หนึ่งละ เลยต้องมารดนะครับ ต้นก็ยังไม่โตเลย เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะ ใส่แค่ขี้วัวกับพวกเศษใบไม้เอามาถมๆไว้ เพื่อให้มันย่อยเป็นปุ๋ย จะปลูกแบบอินทรีย์ครับ จะไม่ใช้สารเคมีนะครับ อ่า อันนี้ผมลดให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูเป็นมีกี่ต้นบ้าง ต้นสวยแค่ไหนเนาะ อ่า นี่ต้นหนึ่ง ต้นเล็ก อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย อ่า ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ พากย์ไม่ค่อยเก่ง ไม่พอคลิปยาวก็อย่างนี้แหละ ไม่รู้จะพูดอะไร แต่ถ้าคลิปสั้นมันวางแผนได้เนาะ อ่า ลดไปเรื่อยๆ ถ้าชอบคลิปสั้นผมก็ดูในช็อตนะครับ ก็จะมีการดัดเสียงลงเสียงแปลกๆ ใส่มุกนิดๆ อ่า นี่ต้นอะไรเนี่ย ไม่ทันละ กล้วยอีกต้นหนึ่ง นี่ตรงนี้มีอีกต้นหนึ่ง นี่ตรงนี้ นู่นข้างในนู้นก็มีต้นหนึ่ง จมป่าหญ้ายังไม่ได้ถางเลยครับ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็หญ้าท่วมสูงแล้ว ส่วนนี้เป็นพุทราป่านะ ตอนแรกก็จะปลูกไว้ขายแหละ แต่ขายไม่ออก นี่ต้นเล็กอันนี้ โอ้โห ดินแข็ง ต้นนี้ก็เล็กเล็ก นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็จมป่า อ้าว เดี๋ยวไป ก็มีชะอมเนาะ เดี๋ยวลากสายยางไปข้างหลังหน่อย ข้างหลังผมนี่ต้นมะม่วงกะล่อนกับต้น อ่า ยางนา เพาะเองกับมือเดี๋ยวเอาไปปลูกที่นาเนาะ ส่วนนี่ไผ่บงหวานเบอร์สาม ปลูกมาประมาณหนึ่งเดือนละต้นนี้ คอยดูจะได้กินไหม อ่า อันนี้อะไรนี่ มะนาว มะนาว น้อยนามะกรูด อ่า เจอมดแดงด้วย เอาละ ผมจะถ่ายให้ดูนี่แหละ คร่าวๆ เดี๋ยวผมจะต้องลดชุ่มๆต่อเนาะ ถ้าลดชุ่มมันคลิปมันจะยาว ก็ถ้าคลิปยาวผมก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนี้แหละ ก็จะลิ้นพันกันพูดก็ไม่ค่อยชัด ลองไปดูในคลิปช็อตสั้นๆนะ มุกฮาฮาฮาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็กว่าจะได้แต่ละช็อต โอ้โห คิดในสมองแล้วก็วางแผนคำพูดให้มันตลกตลกสั้นๆเนาะ อ่า อันนี้ก็ชะอมอาทิตย์หนึ่งก็มาตัดยอดกินได้ละ ตัวนี้โหใบเหลืองเลย อันนี้อะไรเนี่ย น้อยหน่าแล้วก็กล้วย เอาหมดเลยมันจะจบวะเนี่ย จะให้มันครบสาม สามนาที เอาจบแล้ว